แต่โอ้โห ร้อนไปถึงสามตำบล
ผมตุนผมตุนทีใดไม่มาทุกที
แซ่บมาก
ไม่ มันต้องเลือก
อร่อยอย่างมากมายมหาศาลไม่ได้เบ้าโดนครับผม
ใช่ต้องเลือกว่า
ดูหมานะเพิ่ม โอ้คิดถึงของปั้นเลยครับผม
ตัวชื่อตุ๊กตุ๊กค่ะเหมือนข้าวปั้นไหม
วางที่ให้มันอ้วนอ้วนเดินอ่ะเนี่ย
นั่นครับ ระวังอย่าให้กินทั่วทีบนะตุ๊กตุ๊ก
โต๊ะ
เออน่ารักเว้ยใช้ชีวิตมีความสุขดีมากผมครับตุ๊กตุ๊ก
อ้วน
ไอ้ฝรั่งเขา
สามหลอด
นี่รับแขกดีเนี่ย
รับแขก
นี่ครับป้ายนี้นะเราไปมา อยู่ตรงโรงแรมอะไรนะเพิ่มนี่
อามาลาไอ้นั่นมันอะไรหน้า
กับข้าวนะเพิ่มแนะนำวันนี้ครับผมนะเพิ่มเลี้ยงนะครับวันนี้เดี๋ยวจะสั่งเมนูพิเศษอยู่ครับผม ปลาปลาแห้งปลาทอด
อันนี้ทำ อันนี้ทำให้ลูกน้องกิน
ไปนอน
ผัดกระรอก
โอ้
ผัดกระรอกกระรอก
จับเองก็มีป่ะครับ
เออกระรอก กระรอก
<laughs> ของแท้
กระรอก
มะพร้าวแบบริมหาดด้วยนะครับผม
บรรยากาศดีแล้วเช้าด้วยเล่นวอลเลย์กันนี่ฝรั่ง
ไม่ต้องลงไป
เยอะเมนูมีต้องเป็นร้อยเมนูเนี่ยอันนี้ต้มซุปเปอร์ต้มเอง ย่ำเหล้าตอนเย็นให้ลูกน้อง
แซ่บอยู่แล้ว
ต้มให้เล็กหน่อยกิน
กินด้วย
ลูกน้องมาจากประเทศเลยนะเพิ่ม
มา มาม่าหมดที่เนี่ย
<laughs> ของแท้ เฮ้ยเบิ่งเมนูดูเมนูก่อนครับผม
เมนูเยอะแยะนี่จะมีของหวานมีน้ำมีเหล้าปั่นเหล้าอะไรมี
สเต็กนะครับผม ในท่อนนี่หมายความว่าอย่างชื่อคนบ่
ชื่อชื่อชื่อร้าน
ไม่พี่หาดในทอนใช่ไหม
ชื่อหาดชื่อหาด
ชื่อหา
แล้วผมจะถามว่ามันมีความหมายยังไงครับ
ก็ชื่อหาดเขาตั้งชื่อมาหาดนายทอน
คนบ่ในทอนเนี่ย
มันใช่ไหมครับ
<laughs> โอ้โหกันนิดหน่อยว่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าดั้งเดิมว่าชื่อหาดนายทอน
หรือว่าเป็นคำ ผิดเพี้ยนมาจาก
เหมือนเหมือนหอด
เงินทอนให้หน่อย
เออนั่น
หอดในยางในยาง
<laughs> ฝรั่งมาเอาอยู่เลยสิครับนี่ภาษาอังกฤษก็มีไหม
มีทั้งไทยและอังกฤษ
ภาษาไทยก็
สุดยอดครับ
มี
เบียร์ก็ไม่แพงครับนี่ เป็นขวดแบบนี้เบียร์สดแก้วหนึ่งบ่ครับนี่
เออแก้วละร้อย
เพิ่มเลี้ยงนะครับนี่เดี๋ยวจะอุดหนุนอุดหนุนเป็นขวดเป็นขวดมีไหมครับ
เป็นขวดก็มีช้างมีอะไรเนี่ยในตู้เย็น
เออเอาช้าง ชอบช้างทุกวันนี้ครับ
ขวดใหญ่ขวดเล็กมีหมด
ช้างมีขวดขวดเล็ก
ขวดใหญ่หมดแล้วบอก
เนี่ยฝีมือเพิ่มแบบแสบอยู่แล้วครับถ้าเป็นไทยยังแสบจ๋าเลยครับผม
โอ้ยเป็นเหยือกจะคุ้มกว่าเหยือกหนึ่งได้สี่แก้วไหม
อย่างนี้เราก็ทำได้หมดนั่นแหละ
ไต้นี่ยังเด็ดอยู่แล้ว ครับ
เหยือกหนึ่งต้องได้ตั้งสี่แก้ว เหยือกละสองร้อยสิบบาทได้ตั้งสี่แก้วเหยือกหนึ่ง เหยือกจะคุ้มกว่า
ครับ
อาหารอาหารที่ฝรั่งมันชอบสั่งกันเนี่ย ส่วนใหญ่
ของทอดจริงครับ
รัสเซียไงมันจะกินพวกนี้พวกโบ๊ทพวก พวกไอ้อะไรอะไรเนี่ยกุ้ง
เกิน เฮ็ดเป็นว่าเราเพิ่มไหม
กุ้งมังกร
ทำเองหรือว่าเราแกะจากถุงแล้วก็ทอดเลยป่ะครับ
เออ ทำเอง
ทำเอง
สต๊อกสเต็กก็ซื้อเนื้อมาย่างแล้วก็ทำแต่ว่า
เสียนอยู่แล้วครับไปเปิดร้านได้ก็
น้ำราดเนี่ยซื้อสำเร็จ
จะไปแยกแซ่บต้องสั่งอาหารแบบไทยๆผัดๆ
เซ็กซี่
อาหารหลักเขาคืออันอาหารหลักคนรัสเซียคืออัน
ข้าวต้มนะครับผมมาเพิ่ม ผักซี่
ผัด
ชี
ครับ
ชีชีลาวเฮานี่
ลาว
เขาชิโรยหนาก็แซ่บแล้วครับ
บ่
เราก็กินเลยใจมี
นี่นี่เดี๋ยวเขาสิใส่แตงใส่อันนี้
อื
เอิ้น
ม
นี่เขาเรียกอะไรล่ะ
อุ๊บ ไอ้ไอ้
ทำบ้านเฮาออมบักเดี๋ยวครับ
เอ้ยกับบ้านเฮาก็คือออม
ผัดไทยก็มีครับผม
ผัดไทย
ออกุสกาอันนี้เรียก
อืมข้าวผัด
ผัดไทยข้าวผัดสับปะรด
ออกุสกา
ครับผม
ข้าวอบสับปะรดเนี่ยเราทำหมดอะทุกเมนูเนี่ยแหละ
สุดยอด ผัดไตจักเมนูหน่อยนะเพิ่มผัดแบบนี้ได้บ่ครับมีสปัมมีบ่
ส้มตำ
มีมีสปัมเขาจะผัดเหมือนราดหน้าใส่เส้นหมี่เหลืองใหญ่ๆใช่ครับ
มีเหลืองเนี่ยแหละเขาเราผัดเนี่ยเราผัดผัดซีฟู้ดผัดอะไร
เดี๋ยวผมเอาเมนูนี้ดีกว่าครับ
ผัดไอเนี่ยอะไรขี้เมา
ครับกินเมาอะไรนะเพิ่มแต่เป็นแบบเอาสไตล์ใต้ภูเก็ตหน่อย
เออ เออนั่นแหละขี้เมานั่นแหละ
สเต็กปลาฉลามก็มีนะร้านเนี้ย
ว้าว
ปลาฉลามมีปลาดอลลี่มีมี
สุดยอด แต่ผมเห็นเมนูผมมักแล้วเมื่อกี้นี่มีเอามีพื้นเมืองภูเก็ตนี่แหละเดี๋ยวให้เพิ่มดัดแปลงให้นะครับผมเมนูเยอะ
อืม เมนูเยอะค่ะ
โอเคครับ ต้องห่วงนะครับ
ปลาแซลมอนแซลมอนอะไร
โอ้สเต็ก ครับ
สเต็ก
สเต็กมาแล้ว
สเต็กปลาฉลาม
สามร้อยห้าสิบโอ้ราคาว่าธรรมดาพี่น้อยว่า มือนึงนี่ขายได้สูงสุดสามหมื่นเลยป่ะครับ
อ๋อสองหมื่นสามหมื่นนี่แหละ
สามสามสาม
โอ้โ
ประมาณถ้า
หมื่น
ห
แขกเยอะก็สามหมื่นกว่า
กว่า
ตรงนี้เช่าเท่าไหร่เพิ่ม
เนาะ
ปีละแสนกว่า
ปีละ
ปีแสนหนึ่ง
แสนแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
เฉพาะค่าไฟเดือนละห้าพันบาท
โอ้ ถามว่ามีล็อบสเตอร์เขายืมไปขอเอาน้ำทะเลสิได้ปะ
ไม่
เฮ้ย
เหมือนเขาจะยืมมะพร้าวเมื่อกี้นี่ไหม
สองตัวสองพันห้าเนี่ยซื้อมาเนี่ย้
โอ ตัวใหญ่อยู่นี่ครับ
ขายตัวหนึ่งสองพันเจ็ด เนี่ยราคาสองพันเจ็ดเห็นไหมล่ะ
<laughs> ซื้อมากิโลละสองพันหนึ่งร้อย
ไหนไม่กิน
สองพันเจ็ดนี่แหละกุ้งมังกร
ขายตัวละสองพันเจ็ด
ตามไส้เห็นป่ะครับโอ้กิโลตัวละโลครับ
โลนึงอะไร โลหนึ่งสองพันเจ็ด
ตัวหนึ่งก็ไม่ถึงโลหรอกแต่มันมาคิดเป็นตัวกิโลเหมือนเดิม
พันหาพันเจ็ดผมว่าแพงล่ะอันนี้สองพันเลย
สองพันเจ็ด
โอ้ เจอกับฝีมือนะเพิ่มโพดไหนสุดยอดมากครับผม เป็นเบิร์ดเลยครับอาหารฝรั่งหอยๆ
หอยอบเนยหอยอบชีส
ครับ แต่ได้ลองหมดแล้วผมเลยแบบ
หอยออสเตรเลีย
ชอบไทยจ๋าอย่างเดียวผมกับผลไม้สิครับ
มีหมด
ครับผม
ข้าวเหนียวม่วงก็มี
เมนูป่าก็มีเพียบเลย
ปลาราดพริกปลาราดกระเทียม
ม่วงบักม่วงหน่วยหนึ่ง
ปลานึ่งมะนาวมีหมด
บักม่วงหน่วยหนึ่งขายได้เออ
ผมซิมอยู่มื้อเช้านี้
เป็นประมาณเจ็ดเจ็ดร้อยหกร้อยห้าร้อยยันต่ำห้าร้อย
โอ้โห โอ้สวยอยู่เขาเรียกเขาเรียกอะไรเพิ่มเนี่ย
เนี่ยแหละโรงแรม มารีน่า
มารีน่า
มารีวันน่า
นี่แหละครับร้านน้ำเพิ่มนะครับผมตรงนี้ ขี่ไปน้ำในทอนอยู่ขวามือ
มารีวันน่า
กัญชาเพียบ
มารีวันน่า
<laughs>
เนี่ยตรงนู้นอ่ะที่มีรถเครนอ่ะ
ปลูกทุเรียนด้วยนะเพิ่มตรงนี้ห้าสิบต้นนะครับผม
เออตรงข้ามรถเครนเข้าไปในบ้านติดติดเออติดกับเขาน่ะปางช้างอยู่ข้างบนน่ะ
สีเหลืองนั่นบอก ปางช้างด้วย
อืม
โอ้ ดำ
โอ้
ลงไปถ่ายเลย
บันไดลง ครับผม สีฟ้ามากเลยเพิ่มน้ำไหม
มีน้ำให้ล้างขาด้วย
ดีมากครับถึงไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ดำ
จะได้ไม่เลอะกระไดเข้ามา เออ
<laughs> อีหลี
ได้ได้ไม่เลอะกระได
ก็ได้สวย
นี่นะ ก็ถ่ายรูปกันมุม
โอ้ นี่ครับคนส่วนมากว่าทำรีโนเวทงานแต่งงานงี้ครับผม
เออ ถ่าย
ครับ นี่ตัวเล็กด้วย
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เด็กๆโอเค
ขาวจัง
หน้ายู่เลย
หาดอะไรนะเพิ่มเนี่ยเขาเรียกหาดอะไร
นายทอนเหรอ นายทอนยาวไปเลยดิ
สวยครับ แล้วเพิ่มรู้จักกับคนหาปลายัง
ดังเลย
มีเพื่อนผมว่ามาซื้อของสด
กลางคืนก็จะไดหมึกกัน
ๆใหญ่แล้วผมดูอยู่
นู่น ไปถึงนู่น
แต่มันเมาก่อนเลยเดินลงไปหาเขาไม่เป็น
นี่แหละ
น้ำลดไหมครับตรงนี้
รถเป็นคืนรถอยู่
เออ
นี่เราเดินไปขึ้นหน้าร้านได้
สวย ขึ้นหน้าร้านได้บ่
เออได้เลย
ไปเลยเล่นน้ำก่อนสัมผัสน้ำก่อนครับ สาวรัสเซียวะแถวนี้นะเพิ่ม
เตรียมหมด
<laughs> ภาษารัสเซียสวัสดีบ้างยังไง
ไม่รู้เลย ยังไม่ได้นั่นเลย
<laughs> ฮัลโหลฮัลโหลอย่างเดียว โอ้หาดสวยมากเลย
น้ำใส
เออ คนก็แบบสวยครับผม โอ้แสดงว่าน้ำขึ้นถึงตรงนี้เลยได้นี่ครับเนี่ย ว้าว สวยงาม
หกโมงก็ลงกันแล้วนะหกโมงเนี่ย หกโมงเช้าเนี่ยลงกันแล้วนะเต็มเลยเนี่ย
ครับ คนเยอะมากนะ
โมงเช้าเนี่ยเห็นแต่หัวคน หกโมงเช้าเราไปตลาดเนี่ย ที่แพงดีช่วงนี้นี่
โอ้โหแรงมากครับเพิ่ม <laughs> พอดีพองามครับอันตราย มันดูดลงไปด้วยนะครับผมดูดดูดดูดไปด้วย แต่ฝรั่งเขาเล่นแล้วเขาบ่ดำไปฝรั่งเขาเล่นขาวเหมือนเดิม มีคนมาเล่นเซิร์ฟบอร์ดเพิ่มอยู่นี่
มีมี
เนาะ กีฬาทางน้ำนี่ชอบครับโหหนักกลัวขึ้นเพิ่มมาเลยมันโดดลงไปครับผม คนตัวเล็ก ยอดเลย โอ้โห
นู่นหาดหาดกำมะลานู่น หาดกำมะลาเห็นอยู่นู่นน่ะ
เกาะครับ
เออหาดกำมะลา
ครับผม
ประมาณสิบเก้ากิโล
เห็นจังสิไก่อีหลีนะครับผมนั่งเรือไปดิเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลย
เออได้สิบเก้า
โอ้เสียหาแล้วเพิ่มเลยเว้ยเมากินเบียร์อีก คืนแรงสาใจอีหลีครับผมนายทอนนะครับผม ออกมาแล้ว ยอดมาก หนักยุบห้าไก่มากเลย มีปลาฉลามไหมนะเพิ่ม
นี่
ผัดขาได้ไหม
แต่ว่าตัวไม่ใหญ่เขาจับมาขายกันเนี่ย
ครับ
ตัวนึงประมาณห้าโล ที่เขาที่ร้านก็สั่ง ฉลามอ่ะ
ถ้ามันสดมันอร่อยอยู่ครับ
เออสั่งมานั่นเลยคิดมาเลย
ครับ
สั่งมากินแล้ว
ถ้าเขาหั่นให้ยิ่งแบบดับคาวได้ดีเลยเลย
นั่นแหละเขาหั่นมาแล้ว
ครับ
แล้วเราก็มาไอ้นี่ ย่าง ย่าง
ย่างก่อน
อืม
เห็นเขาทำอยู่เขาย่างก่อนใช่ครับ
ย่างแล้วก็ราดสเต็ก น้ำสลัดสเต็ก
แซ่บมากฉลามถ้าทำเป็น
จานหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบ ชิ้นเดียวสามร้อยห้าสิบ
แพงแต่ว่ามันแบบ ใครก็ยอมจ่ายครับมาเที่ยวเอาแบบประทับใจครั้งหนึ่ง แต่ฝรั่งกินทุกเมื่อ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก่อนครับผมบรรยากาศ ผักอะไรนะเพิ่มนี่
ผักทะเล
ผักทะเล
ผักบุ้งทะเล
ผักบุ้งทะเลนะครับผม ไปผัดไหม โอ้ดีไงผักบุ้งทะเลครับ
บุ้งทะเล
ต้นยาสูบบนนี้นะเพิ่ม
นี่ต้นหูฟาง
กว้าง โอ้ร้านนี้ไหม
ฟาง ฟาง
อยากให้น้าเพิ่มมาอยู่ร้านแบบนี้ได้ครับนี่
โอ้ยแจ๋วเลย
สวย
อันนี้เขาซื้อขายกันยี่สิบล้านเนี่ยทำเล่นไป
แต่อยู่ไหนเขาก็ตามหาเหมือนเดิมแล้วเพิ่มฝีมืออยู่แล้ว ใครกินรับรองติดใจ แต่ร้านแบบนี้มันจะได้ feel อีกแบบครับนี่ ตื่นสองมาก็อยู่นี่ตลอดเลย มีผลไม้ด้วย
แล้วมุกมาวันแรกนี่มานวดเลยร้านนี้เลยรับจ้างนวดได้สามร้อย
เนี่ยแถวนี้ร้านเพียบเลยครับผมน่าจะมีพวกผัดกะเพราที่มีไหมนะเพิ่ม
อ่ะ มีอยู่
แต่ร้านน้ำเพิ่มมันมีผัดกะเพรานะครับผม
นี่เราก็มีร้านเรา
มีวะ
นี่ผัดกะเพรา
อ๋อ
มีหมูเนื้อ
ครับแต่ว่ามีหมูกรอบ
ให้มีเนื้อกับไก่นี่รถเราจอดอีก
รถเพิ่มรถ โอ้ที่จอดรถเพิ่มตรงนี้
เออนี่
โอ้โหเหนื่อยหย่อนอยู่ตัวนี้
นี่นี่เดี๋ยวเราจะมาขายนี่
เนี่ยผมว่าเท่ดีได้นี่
กะเพรา ขายกะเพรา
ครับ ไปมองเห็นครับผม
มีสวนทุเรียนอยู่ห้าสิบต้น
โน่นขาวๆครับผมเป็นแบบ
พี่พี่ชายพี่ชายพี่ชายเราเนี่ย
สวัสดีครับ โอ้ไปใช้แต่เพิ่มยังเป็นไม่รุนอยู่กัน <laughs> มีสวนทุเรียนหาสิบต้นด้วยไม่ธรรมดา เจ้าถิ่นของแท้ แต่รถแรงมากนะครับผมระวัง
อันนี้รถนั่งไป
ครับ มา เปิดอาจได้ชิมฝีมือนะเพิ่มแล้ว
ครั้งแรกเลยนะ
ต้มซุปเปอร์ต้มซุปเปอร์
เคยเห็นแต่ในคลิปไง
นั่นละ
เดี๋ยวของแท้เป็นยังไง สดน้ำบ่ได้วางซ่อนเลยแหละ
อืม อ่า
แซ่บจริงวะ
อืมอร่อย
ของแท้มวยนะเพิ่มครับ ใครจะกินก็มาชิมกันครับผม นายทอน
อืม
หาดนายทอน อันนี้ก็นะ
หืม
ผัดเผ็ดกันนะ
อันนี้ผัดเผ็ดกระรอก
ตัวที่หาได้เด้อเนี่ยแต่อยู่นี่หลายแล้วมีแต่ปลา
เอาอันชิ้นนี้หน่อยดีกว่า
หนังกรุบกรุบ
อืม
แซ่บมาก
ก็ผัด แกงบะเผ็ดแห้งไง
ที่หนึ่งแล้วจังหวัดตามมากินครับว่าได้ตามมากินหรอกตามมาโดยรักกันนี่นะครับ
เผ็ดเผ็ดโอเคอยู่
เครื่องเครื่องมันชักไม่ไหวแล้วต้องจูนใหม่
เก่งเบิด <laughs>
อืม
ต้องจูนใหม่
ครับจะได้ชิมแล้วตามมาชิมถึงภูเก็ตเลยครับผมมักเป็นจานเดียวพัดเป็นเซนแบบนี้นะครับผม
ไป ใส่คลุกคลุกแล้วมัน
สวัสดีที่ร้านน้ำเพิ่มครับผม
ถ้าใส่ถ้าใส่เลยมันจะไม่หอม
โอ
ไม่ไม่ต้องคั่ว
้มึงจะซ่อนงอนครับผม
คั่วคั่วไฟ
เหมือนเหมือนกับทำพะโล้อ่ะ
เนี่ยสวย
ผมทำไม่เป็น
ดีใจนะครับผมแบบอยากให้เพิ่มแต่เลื่อนลุงเรื่องเลยครับ
จะทำพะโล้อร่อยแล้วพวกเครื่องเทศพวกอะไรพวกเนี้ยคั่ว
หาว่ากินด้วยกันนะ
คั่วเสร็จแล้วนี่
อ่า
เดี๋ยวชิมคำนี้ก่อน
คั่วเสร็จแล้วเอาตะหลิวบี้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 แล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำลงไปใส่หมูใส่อะไรไป้เคี่ยว
โอ ผัดเส้นไหม น่ากินมากเลยหอมทุกเส้นครับแบบนี้นี่
นั่นแหละแล้วเคี่ยวขาหมูนี่โอ้โหสุดยอด
ต้องใส่พริกไทยด้วย
โอ้
ใส่ พริกไทยรากผักชี
นี่แหละที่ตามมากินกัน
เออนี่นี่กลิ่น
กระเทียมตำ
เลยครับผม
หอมจริงกลิ่นหอมจริง
โอ้ย
ดูควันเนี่ยเขาร้อนๆเนี่ยน่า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 กิน
ถ้า
กำลังลวกลิ้นเลย
พวกสูตรพะโล้พวกสูตรไอ้ไอ้หมูตุ๋นนี่มาบอกผมก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนี่เอาเถอะหอมไปถึงสามตำบล
หมูตุ๋นตุ๋นยังไงให้มันเปื่อย <laughs> ผมตุนผมตุนทีไรไม่หม้อทุกที
แซ่บมาก
ไม่ มันต้องเลือกหนูด้วยนะหนูเนี่ยต้องเลือกว่าส่วนไหนที่
อร่อยอย่างมากมายมหาศาลบ่ได้เว้าโดนครับผม
อ่า
มันตุ๋นแล้วมันจะ
เฮ้ย
ครับ
เจิมจิม
ฮะ
ตุ๋นแล้วมันจะ
เดี๋ยวซิเบิ่งกันนะ
เออนั่นแหละทะเลทะเล
แบบมากมายมหาศาลนะเพิ่มไหมโอ้ยฝีมือขึ้น เพราะอาหารหลากหลายครับวันนี้ น่าจะเป็นร้อยเมนูผมว่า
เยอะเลย
กุ้งกุ้ง ชวนกุ้งหน่อยไหม
อันนี้
อืม
อันนี้ไอ้นี่ยังเหลือตัวไหมเนี่ยยังไม่ได้ผัด
โชนครับผม
ไอ้อะไรกระรอกกระรอกบิน
กุ้งร้านนะเพิ่มกันนะแซ่บขนาดไหน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าหนูบ้านเราอีก ตัวใหญ่กว่าหนูนาอีกนะ
ดู แล้วเพื่อนไปหาที่ไหน
นะเพิ่มเป็นคนคอยโชว์ครับผมมันเต็มไปเลย
ไป ที่พี่ชายมาจากเขาหลัก เขามีขายเยอะที่ตลาดสดนี่ตัวนึงเท่านี้นี่
อืม
จะไปพัดต่อวะ
นี่ขวดนี่น่ะ นี่ตัวใหญ่กว่าขวดอีกอ่ะ
แซ่บกว่าหนูผมบอกเลย
ใหญ่กว่าหนูอีกเนื้อมันนุ่มเหนียวดี
เออแต่มันไม่เหนียว
ไม่เหนียว
ไม่เหนียวเลย
มา Luk Esan ต้อง
อ๋อ
เขาทำมาแล้วเรียบร้อยนะคั่วมาแล้ว
แบบนี้ครับ
อืม
เราแค่มาสับสับ ก็เลยวันนี้สามวันแล้วเพิ่งจะผัดเนี่ยเพราะว่าไม่เวลา พอดีว่า
ได้ซิมพอดีผม
พอดีวันนี้มีตีนไก่มาแล้วต้มให้ลูกน้องเลยก็
ยังไหวสั่นอยู่
สับสับสับเลยเขียงไม่มีสับกับ
อ่า
เพราะจะไปซื้อเขียงไม้เนี่ยที่นี่เขาใช้เขียงพลาสติกนะ ผมทำไม่ได้หรอกพวกนี้
อ่
ต้องเป็นเชียงให
ต้องเขียงไม้
า
ม่
ใหญ่ๆเลยสับปังปังปังมีดอิโต้
มันสับไม่มันใช่ไหมนะ
โอ้
อืมมันสดมากครับผม
แต่แต่แต่เคยผมเห็นเขาเข็นล้อมาขายอยู่นะ
ทะเลต้องแบบนี้แหละ
ใช่ใช่สามร้อยกว่าบาทอ่ะ
โอ้แต่แพงมากเลย
โอ้ใหญ่ไม้ไม้มะขามไม้แล้วพวกนี้แพง
เสียงที่เป็นมันมันมันหอดที่โซโพครับผัดได้
อ่าฮะ
หนาดิ
หอมมาก
ฮะ
ใช้ไปเลย สามปีก็ไม่หมด
อือฮึ
<laughs> แต่ว่ามันจะคอยแอ่นข้างล่างเพราะเราต้องขูดขูดเวลาทำกับข้าวขูดขูดมันจะแอ่นเป็นลูกกระทะต้องกลับด้าน
อืม
แต่แปลกนะพวกไม้พวกนี้มันมันสับแล้วมันตกลงมันนุ่มหรือมันแข็งอะก็ไม่รู้นะ
สุดยอด
อันทั้งแข็งทั้งนุ่มอ่ะแต่ว่า
แล้วแต่มันสับไม่มันเหมาะสำหรับสับ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่คนทำกับข้าวต้องการเขียงไม้หนาๆเห็นไหมร้านข้าวหมูแดงข้าวมันไก่เขียงมันหนาๆเลยใหญ่ๆ สับปัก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 
ใครอยากดูเรื่อง ติดใจเหมือนผมต้องตามมาชิมครับผม
แต่ว่าผมทำกับข้าวมาหมดเขียงไปสิบอันแล้วมั้งตั้งแต่เปิดร้านอาหารมาตั้งแต่
หาดในทอน
อืม
ปีสามศูนย์อ่ะ
ขาโรงเรียนหน่อยละขาของโรงแรมไง
สามศูนย์ โอ้สามสิบปี
อยู่ดอนเมือง <laughs> โอ้ยสามสิบแปดสามศูนย์เนี่ย
เคียงหนึ่งสามเขียงนี่คือเคียงเคียงละสิบปีนะนะ
หอม
เพราะว่าสองด้านเนี่ยใช้สองด้านอีกด้านมันแอ่งแล้วมันสับไม่
อ่า
แซ่บมาก
โอ้สาม
ได้แล้ว
เลยครับผม
ร้อยซื้อเขาเถอะ
เมื่อแต่เมื่อก่อนไม่แพง
<laughs> อ่าฮะ
ห้าหกสิบบาทเองเขียงไม้
อ่าฮะ
เบิ่งความใหม่ของผักก็ได้ครับเนี่ย
มะขามมันขนาดเนี้ย แล้วกระทะนี่ผมหมดไปสิบใบแล้วมั้ง รั่วหมด ผมเคาะอ่ะเคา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 ะ
แข็งคอแห้งยังแสบด้วยครับนะ
วันนั้นเคาะเคาะมันรั่วว่ะ
ไม่ใช่นี่
พอกระทะแล้วเพิ่ม
มันรั่วเคาะเสียงดังตังมา
เสียงดังดังมา
เออนั่น
อ่าสาเหตุที่เคาะเคาะนะเพิ่มเคาะกระทะคือ
เกิดลูกค้ามันเป็นทะเลอยู่นี่ครับ
เสียงดัง ตั้งมา
เอาเรื่องมากินข้าว
เสียงดังตัง
เอา
<laughs> อันนี้เป็นเป็นสูตรเคล็ดลับแล้วเนี่ย
มา ใช่คนจีนเขา
อ่ะ
สดเบิ่งอ่ะครับ
กินอยู่
คนจีนเขาเรียกเสียงดังตังมา
เดี๋ยวจะปิดกล้องแล้ว ลูกค้าจะฟังเพลงครับ
คนจีนเนี่ยเปิดร้านครั้งแรกห้ามเซ็น
ห้ามเซ็น
เออห้ามเซ็น
ครั้งแรกต้องไม่ต้องเซ็นนะครับ
เปิดร้านเลย
เขาเรียกว่าเปิดริม
เออจานแรกห้ามเซ็นเลย
หอมทุกอย่างครับจากมากมายมหาศาล
แล้วก็ต้องเคาะกันดังๆเสียงดังตามมา เสียงดังเท่าไหร่คนอื่นได้ยินก็จะมองมาเฮ้ยร้านนี้มันสงสัยจะแซ่บก็
อืม
ตั้งใจซิมใบกะเพราภูเก็ตกันเลย
เข้าแล้ว เออเอาไป <laughs> เป็นธรรมเนียมของคนจีนเลย
หอมขึ้นดังหอมแบบแห้งใหม่แห้งหอมครับใบกะเพราภูเก็ตครับ
เพราะผมไม่เพราะผมเนี่ยแม่ยายพ่อตาเป็นคนจีน
ส่งกระทะ
แม่ยาย
เหล็ก
เออเป็นคนจีนเลยแท้เลยมาจากนู่นเลยหัวเขาเลย
หอมขึ้นดังจมูกสดใสเลย
นี่กระเพาะปลาน้ำแดงนี่ปลานึ่งบ๊วยนี่ผมนี่
บัวเขา
ต้มเกี๊ยมไก่นี่ไอ้กระเพาะหมูนี่โอ้ยสุดยอด
กด
อร่อยมาก
แต่ว่ามาแล้วเผ็ด
อะไรนะสโลแกนฮะสิบแซ่บมากมายมหาศาล <laughs> ไม่ไม่แต่ของของของแกก็อร่อยจริงๆล่ะ
หวย ไม่ต้องห่วง
อันนี้ผัด แค่หนึ่งนาทีครึ่ง
ไฟแรงมากได้แค่หนึ่งนาทีครึ่ง
เออ ครึ่ง
แซ่บทุกอันมากเลยครับเผ็ดสะใจดีมาก